ว้าวุ่นกันเลย ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ว้าวุ่นกันเลยครับท่านผู้ชม ยามดึกๆนะครับค่ำคืนนี้ ราตรีนี้ที่แยกบางพลัดครับถนนสิรินธรด้านขาเข้าครับเต็มระบบ นี่แหละครับวันที่ วันพฤหัสที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกแปด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาทีครับ เต็มระบบนะครับอย่าลืมครับ สวมหมวกกันน็อกมาในแยกนี้แยก บางพลัดนะครับ โอ้แน่นๆเลยครับ แน่นๆเนื้อๆน้ำๆเลย โอ้โหนะครับ